กำลังจะเข้าซื้อขายในตลาด mai เร็วๆนี้นะครับชื่อว่า
ค่ะ
KTMS หรือว่า KT Medical Service เป็นผู้ให้บริการการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็จะเป็นผู้ให้บริการแบบนี้เป็นรายแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับจะเสนอขายหุ้น IPO 76.64 ล้านหุ้น แล้วก็นำเงินที่ได้จากการระดมทุนนั้น ไปใช้ในการขยายกิจการและเป็นเงินทุนหมุนเวียนด้วยครับ คุณกาญจนาพงษ์พัฒนเดชาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ KT Medical Service หรือ KTMS ให้ข้อมูลว่าบริษัทเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจรเป็น One Stop Service ครับ รายแรกที่เตรียมเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีแผนเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนแก่ประชาชนทั่วไปครั้งแรกหรือ IPO 76.64 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 50 สตางค์ครับ คิดเป็นสัดส่วนไม่เกินร้อยละ 25.55 ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและจำหน่ายได้แล้วทั้งหมด ล่าสุดทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เริ่มนับหนึ่ง filing ของ KT Medical Service เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำเสนอข้อมูลนักลงทุนหรือว่าโรดโชว์เพื่อให้กลุ่มนักลงทุนมีโอกาสทราบถึงข้อมูลและทิศทางธุรกิจ ก่อนที่จะมีการเสนอขายหุ้น IPO ในลำดับถัดไป และคาดว่าหุ้น KTMS จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ภายในสิ้นปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับการระดมทุนในครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการบริการของ KT Medical Service ที่จะดูแลผู้ป่วยได้ทั่วถึงมากขึ้น เม็ดเงินที่ได้ก็จะนำไปใช้ในการลงทุนสถานพยาบาลฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม รวมถึงโครงการลงทุนในโรงงานผลิตน้ำยาไตเทียมและศูนย์บริการวิศวกรรม เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการทำธุรกิจและการลงทุนอื่นๆ รวมทั้งยังสะท้อนถึงศักยภาพความแข็งแกร่งด้านการบริการของกลุ่มบริษัทได้อย่างครบวงจร มีคุณภาพมาตรฐานในระดับสากลด้วยครับ ปัจจุบัน KTMS เป็นผู้นำด้านการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจร และระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ภายใต้การให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในรูปแบบคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางไตเทียม และหน่วยไตเทียมในโรงพยาบาลครับ ทั้งในส่วนโรงพยาบาลรัฐและกลุ่มลูกค้าเอกชน โดยปัจจุบันบริษัทมีเครื่องไตเทียมรวมทั้งหมด 254 เครื่อง มีหน่วยไตเทียม 20 สาขาครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่